ครับสู่แหลงข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับวันนี้วันส่งท้ายปีก็ต้อนรับปีใหม่เลยครับของสัปดาห์สุดท้ายของการทำงานสัปดาห์นี้นะวันที่ 29 วันหยุดราชการด้วยนะครับ
ค่ะ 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 มันค่ะ
แน่นอนเลยครับยึดยาวจนถึงปีใหม่อะไรคุณวางแผนท่องเที่ยวกันแล้วโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยครับน้องริบบิ้น
อืมค่ะ
มีอะไรน่าเที่ยวบ้างและมีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับวันนี้ทางรายการต้อนรับนะครับทางด้านนางสาวมันธนาภูธรารักษ์นะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีร่วมแกะประเด็นพูดคุยในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
อ่า อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้ต้อนรับสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทราบว่าท่านเพิ่งจะเดินทางมารับตำแหน่งที่สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยินดีต้อนรับสู่เมืองคนดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาพูดกันถึงในเรื่องของปีใหม่ค่ะผอค่ะว่าในช่วงนี้ค่ะก็
ค่ะ
ครับ
จะใกล้ถึงปีใหม่แล้วอยากจะทราบว่าบรรยากาศตอนนี้การท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยค่ะบรรยากาศเป็นแบบไหนคะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ วันนี้เท่าที่สังเกตนะคะ ก็จะเห็นว่าคนในพื้นที่เราก็มีการเดินทางออกข้างนอกบ้าง
ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็คนนอกพื้นที่ก็เริ่มที่จะหลั่งเข้ามานะคะ
เข้ามา ครับ
ก็มีการ
อืม
เดินทางทั้งเข้าและออกนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของบรรยากาศด้านการท่องเที่ยวที่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาก็ได้เตรียมการนะคะ จัดกิจกรรมเพื่อรองรับการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวมาร่วมทำ
ครับ
อืม
กิจกรรมก็คืองานเขาดาวนะคะโดยวันนี้เนี่ยก็จะมีพิธีเปิดแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ ในช่วงเย็น
มันเข้าดาวที่ไหนครับ
จัดบริเวณ อะไรนะเขาเรียก
สะพานอาทิตย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ของเราก็จะจัดที่นี่เป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวสำคัญเลยในช่วงปีใหม่นี้เราวางไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มองว่าในเรื่องของการจัดกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีในทุกๆจังหวัด ซึ่งไฮไลท์ของแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันนะคะ
ครับ
สุราษฎร์ธานีของเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเขาชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าในเมืองนะคะ ก็จะเป็นย่านเมืองเก่านะคะ
ครับ
หรือว่า แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ใกล้เคียง อุทยานแห่งชาติเขาสกก็ดีนะคะ
อืม
เขื่อนรัชประภาก็ดี
ครับ
ค่ะ
นะคะ มีหลากหลายที่ทางฝั่งอำเภอไชยาก็ไม่น้อยหน้า
อืม
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแหล่งท่องเที่ยวในแผ่นดินของเราก็เยอะหรือจะข้ามฝั่งไปทางเกาะนะคะ
อืม
เราก็จะมีหลากหลายเกาะเกาะสมุยเกาะพะงันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทุกพื้นที่คิดว่าตอนนี้ความพร้อมเนี่ย 100% อยู่แล้วในการที่จะรองรับ
อืม
การเข้ามาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศค่ะบรรยากาศก็น่าจะคึกคัก
ก็ ค่ะ
อย่างปีที่ผ่านๆมาเช่นกัน
ครับ
ก็แสดงว่าทางทททเองเขาก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ 100%นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราเนี่ยเราก็ได้จัดกิจกรรม TAT Contact Center ที่เราจะ
อ๋อ
เปิดบ้านในโลกของโซเชียลนะคะ
ครับ
เปิดทั้ง Line OA แล้วเปิดทั้ง Facebook เพจของสำนักงานเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางถ้า
ค่ะ
อืม
อืม
เกิดว่าต้องการข้อมูลข่าวสาร ในระหว่างการเดินทางติดขัดตรงไหนหรือว่าจะให้แนะนำแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวใหม่ๆที่เดินทางเข้ามา
อืม
อืม
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลคอยตอบคำถามให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ
เปิดบ้านยังไงบ้างครับในรูปแบบหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้
อืม
ก็คือหมายถึงว่าเป็นเปิดบ้านให้ข้อมูลข่าวสาร information ทางโลก
อา
อืม
ออนไลน์แล้วก็ ออฟไลน์อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเป็น
ค่ะแต่ว่าสำนักงานไม่ได้เปิดนะคะสำนักงานก็ปิดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อ่า
30 ไปจนถึงวันที่
ครับ
2 มกราคมค่ะ
อืม
ครับแต่ว่าถ้าพี่น้องนักท่องเที่ยวอยากจะรู้ข้อมูลอยากจะมาเที่ยวสุราษฎร์
อืม
ค่ะ
เข้าไปที่ใน
ในเพจของสำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะททท.
ใน อ่า
สำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะ
เราก็จะมีให้เลือกแต่ละที่แต่ละที่เส้นทางต่างๆ
ก็ สามารถแชทถามได้ค่ะ
อื
ค่ะ
อาเป็นออนไลน์
มอ๋อนอกจากดูเห็นแล้วก็ถามได้ด้วยมีตอบไอ้เรื่อง
ค่ะค่ะแชทเข้าไปเลยค่ะแชทเข้าไปถามว่าเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงหรือจะเข้าไปชมเพจของเราก่อนได้
อ
อื
ค่ะ
ื
ค่ะ
ม
มเป็นการเปิดออนไลน์เนาะ
ก็เป็น สร้างความสะดวกให้กับประชาชน
เปิดออนไลน์ ค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วอยากถามผอนิดนึงคะว่าในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางเข้ามาเนี่ยเขานิยม ที่แบบไหนกันคะ
ก็เหมือนได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าในฝั่งแผ่นดินของเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีเขื่อนรัชประภาแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติเขาสกนะ
อืม
อืมค่ะ
คะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะตอนนี้คร่าวๆได้ไหมคะว่าจะมีเข้ามาเท่าไหร่คะ
ค่ะถ้าในภาพรวมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งปีนะคะทั้งหมดเนี่ยในปีที่
ค่ะ
ผ่านมานะคะก็
อืม
อืม
อยู่ที่ประมาณกว่า 6.9 ล้านคน
โอ
อืม
นะคะ
้
เยอะเหมือนกันนะคะ
6.8 6.9 ล้านคนค่ะแต่ว่าในฝั่งของแผ่นดินของเราคาดการณ์ในช่วงปีใหม่นี้นะคะคาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
การณ์ในช่วงปีใหม่นี้วันที่ 29 วันนี้
อืม
ครับ
ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคมเนี่ยเราคาดว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยของในพื้นที่นะคะก็น่าจะอยู่ที่
ค่ะ อืม ค่ะ
50% นะคะซึ่ง
อืม
50%
โดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่ถึง
ค่ะ
นะคะจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
อืม
44% หรืออะไรเหมือนเดือนที่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
คะพฤศจิกายนเนี่ยก็มีอัตราการเข้าพักแรมอยู่ที่ 44% เศษๆนะคะ
อืม
ซึ่งพอเรามองว่ามีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่มีงานเข้าดาวเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นทำให้อัตราการเข้าพักแรมเฉลี่ยเนี่ยก็จะสูงขึ้นประมาณ
เพิ่ม ค่ะ
5% 10% อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ทางททเองมีแคมเปญอะไรพิเศษช่วยดึงดูดตรงนี้ไหมครับ
เรามีแคมเปญที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวภาพรวมของภาคใต้นะคะไปสอดรับ
ครับ
กับกลยุทธ์ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของภูมิภาคภาคใต้ก็คือร้อย
ครับ
ร้อยแรงแหล่งใต้
ร้อยแรงร้อยแรงแรง
ร้อยแรงแรงใต้
<laughs> ร้อยแรงแหล่งใต้นะ
ตาย
แรงใต้แรงที่เป็น
คะ แหล่งคือแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
แรงที่แรงท่องเที่ยวร้อยแรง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 
ค่ะ
ร้อยแรงแรง
ใต้
ค่ะ
ตาย
อ่าแรงใต้แรง
ค่ะนะคะ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวในภาคใต้ทั้งหมดที่เราจะโบรขึ้นมาจะชูขึ้นมานะคะให้กับนักท่องเที่ยวรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่อยากจะนำเสนอหรือว่าเราก็จะนำเสนออัตลักษณ์ของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผ่านทาง
อืมค่ะ อืม ค่ะ
5F นะคะซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ food เรื่องของ festival เรื่องของฟิล์มเรื่องของไฟเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อ่าค่ะ
เรามีครบ
คะโดย มีครบค่ะโดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีเราจะชูใน 2F หลักๆก็คือ
ค่ะ
food แล้วก็
อ๋อ
Food Festival
festival นะคะเนื่องจากว่า
อาหารของเรา
เราเป็นแหล่งอาหารนะคะทางทะเลนะคะที่ขึ้นชื่อแล้วก็ยังมีร้านอาหารที่ได้รับการยอมรับจากมิชลินไกด์นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อืม
หลายร้านมากนะคะเราก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับร้านอาหารด้วยในเรื่องของการชูเมนูอาหารต่างๆที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่นะคะแล้วก็ใน
อืม ค่ะ
อืม
เรื่องของ festival ก็คือ เทศกาลงานประเพณีในพื้นที่
ครับ
อืม
ที่ผ่านมาก็จะมีงานชักพระใช่
ค่ะใช่
ครับ
ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีงานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติใน
อืม ค่ะ
อีกช่วงไตรมาสที่2ของ
อืม
อืม
ปีงบประมาณ 2567 ด้วยนะคะในช่วงมีนาคมปีหน้านี้ค่ะ
ครับแล้วก็ปีหน้านี้มกราก็ทราบมีงานบอลลูนงานใหญ่ที่จัดด้วยนะครับเป็น
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม
festival คือ
มีหลากหลายงานนะคะนอกจากนี้ก็จะมีงาน
อืม
สุราษฎร์ Music Festival นะคะ
ใช่ไหมครับอ่าใช่
อืมโซรา
สุราษฎร์
ใช่ครับ
มิวสิก
Music Fest ในวันที่ 13 มกราคมนะคะ
อืม
อ๋อ
จัดที่ลานข้างสหไทย การ์เด้นพลาซ่า
ครับ
นะคะแล้วก็ มีกิจกรรมที่รองรับในแต่ละห้วงเวลาแต่ละเดือนอยู่แล้วค่ะของ
ค่ะ
โอ้โหปีหน้านี่ระวัง
สุราษฎร์ธานี
งานใหญ่
ไว้เพื่อจะดึงคนมาเที่ยวสุราษฎร์
ค่ะตอนนี้มีการวางแผนร่วมกันนะคะพูดคุยหารือกันเบื้องต้นแล้วระหว่างททท.แล้วก็หน่วยงานภาครัฐและ
เยอะ
ค่ะ
เอกชนในพื้นที่ว่าเราเนี่ยจะรวบรวมเรื่องของอีเวนต์ต่างๆเรื่องของกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวต่างๆทั้งตลอดทั้งปีทำเป็นปฏิทินท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้ทราบล่วงหน้ารวมไปถึงพันธมิตรของเราที่เป็นบริษัทนำเที่ยวหรือว่าหน่วยงานที่เป็นองค์กรสมาคมชมรมต่างๆใน
อืม อืม อืม
ครับ
พื้นที่ภาคใต้แล้วก็ทางข้ามภูมิภาคคือกรุงเทพมาด้วยเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราจริงๆเนี่ยจะมีแยกออกได้เป็น2กลุ่มหลักๆนะคะกลุ่มคนไทยที่เที่ยวกันเองในภาคใต้
อืม
อืม
โดยเฉพาะ
ครับ
ฝั่งจังหวัดที่ใกล้เคียงชุมพรนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาภูเก็ตอย่าง
อืมครับ
ค่ะ
เงี้ยนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือมาจากกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร
อ๋อ
ที่เข้ามาเที่ยวบ้านเรานะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ท่านพอมาเกือบเดือนแล้วไปเที่ยวที่ไหนเลยครับ
ก็พยายามสแกนพื้นที่นะคะก็ลงไปในอำเภอต่างๆไม่ว่าจะเป็นไชยานะคะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
อำเภอกาญจนดิษฐ์หรือว่าทางฝั่ง อำเภอใกล้เคียงด้วยแล้วก็เดี๋ยววิกหน้าหลังจากปีใหม่เนี่ยก็คงจะไปเยี่ยมเยือนผู้ประกอบการทางฝั่งเขาศกนะคะ
ครับ สด
อ๋อ
ที่ไปมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ชื่นชอบค่ะแล้วก็ประทับใจเหมือนไป
อืม
ไปสักการะหลวงปู่ทวดนะคะที่วัดดอนสากองค์ใหญ่นะคะไปมาแล้วนะคะ
อ่า องค์ใหญ่ อ๋อครับ ปีใหม่นี้นักท่องเที่ยวน่าจะไปนะครับจุดนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ไปไหว้พระ
แล้วก็ตามวัดต่างๆเพราะว่าดูแล้วเนี่ยกลุ่มความเชื่อความศรัทธานะคะก็จะเยอะมากในจังหวัด
อืม ค่ะ
ใช่
สุราษฎร์ธานีถือว่าเป็นอันดับต้นๆก็ว่าได้นะคะที่มาค่ะ
อืม
พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในสุราษฎร์ธานีก็มีเยอะนะคะ
มีค่ะมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็ทางแหล่งที่
แล้ว อ่า ค่ะค่ะ
เป็นความเชื่อทางธรรมแล้วก็สายมูเตลูทั้ง
ทางธรรม ในความเชื่อ
ค่ะ
หลายนะคะ
<laughs>
มาพูดถึงกิจกรรมค่ะกิจกรรมที่คิดว่าน่าสนใจที่ควรจะไปเที่ยวเลยที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ในทุกๆกิจกรรมนะคะก็คือน่าสนใจหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เราจะไปล่องเรือก็ดีนะคะล่อง
อืม อืม ค่ะ
อืม
เรือล่องแพหรือว่าไปดื่มด่ำกับธรรมชาติต่างๆเนี่ยก็จะ
ครับ อืม
ฝากไว้นิดนึง
ค่ะ
ครับ
สำหรับผู้มาเยือนนะคะว่าเรานอกจากที่เรามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วเนี่ยเราอยากจะให้ ท่านเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมที่
อืม
อืม
เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของท่านเองในการเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวอย่างเป็นผู้รักธรรมชาตินะคะใส่ใจ
ค่ะ
อืม
สิ่งแวดล้อมนะคะเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการ
อืม
ท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนหรือ Sustainable Tourism ในพื้นที่
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะเราพยายามที่จะปักหมุดตรงนี้ให้กับนักท่องเที่ยวว่าท่านมาเที่ยวแล้วเนี่ยต้นไม้ทุกต้นหรือธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยก็คือของท่านนั่นแหละนะคะ
อืม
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 ท่านเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เนี่ยเราเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบค่ะ
อ่า
อืม
ครับผมและนอกจากนักท่องเที่ยวแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือผู้ประกอบการเจ้าบ้านพี่น้องประชาชนที่ได้รับเรียกว่ารายได้เนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทั้งผู้ทั้งรถเมล์รับจ้างร้านอาหารไปเสร็จปั๊มน้ำมันแกงได้อย่างท่านฝากความเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็เกิดจาก การร่วมแรงร่วมใจกันของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะภาคเอกชนสื่อมวลชนหรือว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ทุกท่านก็ร่วมเป็นเจ้าบ้านนะคะแล้วก็ในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยแหละค่ะเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญของพื้นที่ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาแล้วเขาเกิดความประทับใจแล้วก็ผูกใจกันอยากที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวซ้ำอีกแล้วก็บอกต่อญาติพี่น้องบอกต่อเพื่อนๆให้เดินทางเข้ามาในสุราษฎร์ธานีเพื่อสัมผัสกับอัตลักษณ์ซึ่งเป็น ประสบการณ์ที่มีคุณค่านะคะในมีความประทับใจ
อืม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านทุกหน่วยงานนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความอบอุ่นค่ะ
นะครับก็เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นนะครับเอาละครับแต่ตอนท้ายรายการวันนี้นะครับมีแก้วมาฝาก3ใบนะครับเดี๋ยว
ค่ะ อ่า มีรวมกิจกรรมค่ะ
ขออนุญาตนำรายชื่อนะครับให้ท่านพอได้จับรายชื่อให้
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่านผ
ยินดีเลยค่ะ
นี่นะครับแฟน
อช่วยหยิบฉลาก
ยินดีค่ะ
รายการในโอกาสปีใหม่ครับ
สุ่มผู้โชคดีหยิบรางวัลหน่อยค่ะ
นะครับรางวัลรายชื่อได้ไหมครับนี่มาแล้วนะ
โชค
อ่
ครับรายชื่อ
ดีรับปีใหม่กันเลยนะคะ
า
รับปีใหม่นะครับจากรายการแฟนรายการที่ติดตามรับชมนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคนแรกเลยค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวหนูเปิดให้
3 ใบนะครับ
ทีละใบนะคะ
ทีละใบนะครับใบที่ 1สีเหลืองนะครับสีเหลือง
ค่ะ คนแรกค่ะเต็มเดมเดมเดมคุณสุมิตานันท์ชิมพลีปักค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะคน
นะคะท่านต่อไปเลยนะ
ยินดีปีใหม่นะครับ
ต่อไปค่ะ
คะ
ใบสีน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
คนที่สองนะคะใบสีน้ำเงินคุณ สายเพนมณีโชติค่
อ่
ค่ะ
ะ
าคุณสายเพนนะครับไปสุดท้ายนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ
ค่ะ คุณเนธิยาพงศ์ค่ะ
อ่านะครับ
คุณเนธิยาพงศ์
นะครับยินดีด้วยทั้ง 3ท่านนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อส่งไปให้นะครับสำหรับแก้วทั้ง 3ใบวันนี้รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับก็อย่าลืมนะครับเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณนางสาวมันธนาภูธรารักษ์ครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการครับขอบคุณมากครับท่านผอครับ
สามท่านค่ะ อ่าค่ะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ